สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งาน ไฟล์ Excel สำหรับ การทำแผนการใช้จ่ายเงินของอปทนะครับผมตามหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับมันก็จะเป็น ชีตหน้าหลัก นะครับ ชีตหน้าหลักตรงนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับขออธิบายภาพรวมก่อนนะครับอันดับแรกเลยเราจะต้องกรอกรหัสผู้ใช้งานนะครับ รหัสผู้ใช้งานเนี้ยเข้าไปที่คำว่ารหัสผู้ใช้งานหรือว่าจะเข้าไปที่ ชีตรหัสผู้ใช้งานด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมเอารหัสนะครับมากรอกลงตรงเนี้ย มันก็จะลิงก์ขึ้นให้นะครับว่าลงทะเบียนแล้วหรือยังถ้าขึ้นว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ถ้าขึ้นคำว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนอันนั้นน่ะ คือต้องแจ้งผมมานะครับถ้าใครที่โอนเงินชำระแล้วนะครับแจ้งผมมานะครับผมจะเพิ่มชื่อให้ มันก็จะลิงก์ชื่อหน่วยงานขึ้นมาให้เราเนาะ มาด้านขวามือนะครับด้านขวามือเราจะต้องกรอกอะไรนะครับเราจะต้องกรอกชื่อส่วนราชการในหน่วยงานนะครับมีกี่กองเรียงลงมานะครับเลขสารบัญของแต่ละกองนะครับเรียงจาก1ลงมาถึง12นะครับผมกำหนดไว้ที่12กอง นะครับ กรอบตรงนี้นะครับลิงก์ตรงนี้มันจะเชื่อมโยงไปที่ชีตนะครับดูสีนะครับ แผนการใช้จ่ายเงินรวมนะครับเราสามารถคลิกลิงก์ไปหากันได้นะครับด้านขวามือนะครับด้านขวามือหลังจากที่เรามีการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ แผนแต่ละไตรมาสมันก็จะ ดึงข้อมูลมาเป็นแผนภูมิให้เรานะครับด้านขวามือสุดเป็นรายชื่อหน่วยงานที่เราได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับที่ผม เอามาจากไฟล์ที่เราลงทะเบียนนะครับถ้าของใครตรวจดูแล้วนะครับ ชื่อไม่ถูกต้องหน่วยงานที่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับ เวลาที่เข้ารหัสตรงนี้นะครับมันจะบอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับให้แจ้งผมมาว่าชื่อที่ถูกต้องนะครับ ชื่อไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะทำการแก้ไขให้สำหรับใครที่ดูด้านขวามือแล้วไม่มีชื่อหน่วยงาน มันอาจจะตกหล่นนะครับแจ้งผมมานะครับผมจะเพิ่มข้อมูลให้ อันนี้หน้าแรกนะครับ หน้าหลักนะครับ ต่อไปเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องเอาข้อมูลจากระบบ LAAD นะครับ งบประมาณ LAAD มาวางตรงเนี้ยนะครับ วางเสร็จปั๊บนะครับ มันจะลิงก์มาที่กำหนดหน่วยงานผู้รับผิดชอบ กำหนดหน่วยงานผู้รับผิดชอบ เราจะต้องทำอะไรนะครับ วางข้อมูลลงไปมันก็จะลิงก์มาแบบนี้นะครับ เราจะต้องมากำหนดว่า แผนงานงานโครงการดังกล่าว นะครับ หน่วยงานใดนะครับ เป็นเจ้าของงบประมาณนะครับ เราจะต้องมีการเลือกคลิกลงไปนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ ตามที่เรากรอกไว้ที่หน้าหลักนะครับ เรากรอกไว้กี่ส่วนกี่กองนะครับ มันก็จะลิงก์มาให้เลือกเท่านั้นนะครับ มีครบ 12 ก็ลิงก์มาที่ทั้ง 12 นะครับ หลังจากที่เรากำหนดหน่วยงานผู้รับผิดชอบเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะลิงก์ไปตามกองของมันนะครับ part ที่ 1 เป็นสำนักปลัด part ที่ 2 เป็นกองคลังเนาะเราตามที่เราเรียงไว้เลยนะครับ ตรงนี้ เราเรียงแบบไหนมันก็จะลิงก์มาตามที่ เรากรอกข้อมูลนะครับ มีแค่ 4 นะครับ ตั้งแต่ 5 ถึง 12 เราก็ซ่อนไว้นะครับ เราไม่ได้ใช้งานเราก็ซ่อนไว้ไม่ให้มันเกะกะนะ จากนั้นนะครับ เราจะต้องทำการกรอก แผนนะครับ กรอกตัวเลขนะครับ ว่าเราจะเบิกจ่าย รายจ่ายนะครับ โครงการนี้ ในเดือนไหนนะครับ โดยผมได้มีการทำสูตรตรงนี้ไว้เพื่อที่จะ คำนวณคร่าวๆให้นะครับ ว่าการเบิกงบประมาณเรามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เบิกจ่ายทุกเดือนไหมหรือเบิกจ่ายปีละครั้งนะครับ เบิกจ่ายปีละ2ครั้งนะครับ อันนี้ เลือกได้นะครับ มันก็จะคำนวณตัวเลขคร่าวๆให้เรานะครับ เราก็จะเอาตัวเลขดังกล่าวนะมากรอกลงตามเดือนตามไตรมาสที่เรา ต้องการนะครับ มี4ไตรมาส 12 เดือนนะครับ หลังจากกรอกเสร็จปั๊บนะครับ ทุกกองนะ หลังจากกรอกเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะลิงก์เข้ามาที่แผนย่อยนะครับ พวกนี้นะครับ ลิงก์เข้ามาที่แผนย่อย เราก็จะมาทำต่อที่แผนย่อยนะครับ เข้าไปที่แผนย่อย ตัวเลขลิงก์มาให้หมดนะครับ เรามีหน้าที่แค่ มาเติมหมายเหตุนะครับ เติมหมายเหตุตรงนี้ กรณีมีการปรับปรุงแผนนะครับ ใส่ชื่อผู้จัดทำนะครับ มันจะเรียงตามหน่วยงานที่เราคีย์ไว้ที่หน้าหลักนะครับ หน่วยงานสำนักปลัดนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หน่วยงานกองคลัง นะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันจะเรียงจากบนลงล่างนะครับ ไตรมาสที่1ที่2เรียงจากซ้ายไปขวานะครับถึง4ไตรมาสนะครับ จากนั้นเราก็มาพิมพ์บันทึกข้อความแผนย่อย แผนย่อยนะครับ เรามีหน้าที่แค่เลือกชื่อหน่วยงานเนาะ เลือกข้างบนนะครับมันก็จะลิงก์มาเปลี่ยนให้นะครับเลข สารบัญมันก็จะมาให้เรามาเปลี่ยนวันที่ที่เราทำแผนนะครับแล้วก็ใส่ชื่อ ผู้ที่จัดทำแผนนะครับ แล้วข้างล่างอันนี้ผมไม่ได้ล็อกนะเผื่อเราต้องการเพิ่ม ข้อความหรือ ชื่อหัวหน้างาน ลงไปด้วยนะครับผม เรียนใครนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแก้ไขได้นะครับผม อันนี้ก็จะมีให้ครบทั้ง4ไตรมาสนะครับ4ไตรมาสเลยนะครับ หลังจากที่เราทำนะครับ part นะครับคือกองแต่ละกองนะครับคือแผนย่อย มันก็จะลิงก์มาที่แผนรวมให้นะครับผม แผนรวมนะครับ เราก็จะมากรอกที่หมายเหตุเองนะครับแล้วก็ชื่อผู้จัดทำ ส่วนแผนภูมิมันขึ้นให้เองนะครับ บันทึกข้อความแผนรวมนะครับเรามีหน้าที่แค่มาเปลี่ยนนะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อส่วนราชการตรงนี้นะครับจากงานการเงินและบัญชีกองคลังนะครับ เป็นงานอะไรนะครับให้มันถูกต้องตามโครงสร้างของหน่วยงานท่านละกันนะครับผม ที่นะครับเลขที่อันนี้ต้องมากรอกเองนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่า หน่วยงานของแต่ละแห่งนะครับมันจะ เรียง ไว้ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมก็เลย เปิดไว้ให้ทุกคนนะครับกรอกเอง วันที่ก็เช่นเดียวกันกรอกเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใส่ชื่อผอ.ไว้นะครับใครที่ต้องการ เพิ่มผู้ที่ทำนะครับลงไปอีกก็ได้นะครับเราก็ทำการแทรก นะครับแทรกบรรทัด กรณีไม่มีตัวจริงนะครับเราก็แทรกได้นะครับใครปฏิบัติราชการแทนเราก็แทรกนะครับแทรกได้ นะครับผม ชีตร้อยละเบิกจ่ายนะครับอันนี้ตัวเลขจะลิงก์มาให้ถ้าเราทำงานในระบบไม่เป็นปัจจุบันเราต้องการเพิ่มลดนะครับเราต้องกรอกตรงนี้นะครับผม เปรียบเทียบแผนนะครับ เปรียบเทียบแผนเราจะต้องเอารายจ่ายจริงมากรอกเองนะครับ ข้อมูลจากระบบ LAAD เดี๋ยวผมจะพาทำ ในคลิปต่อไปนะครับ ของแต่ละไตรมาสเลยนะครับ ช่องจ่ายจริงนะครับ ช่องจ่ายจริง แผนภูมิก็จะขึ้นให้เองนะครับ งบลงทุนมันลิงก์มาให้หมดนะครับ กรณีที่เราทำในระบบไม่เป็นปัจจุบันก็มากรอกตัวเลขนะครับ ที่คอลัมน์ O ตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ โอเค ภาพรวมก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากสิ้นปีแล้วเราเอารับจริงนะครับ มาวางลงปั๊บนะครับ มันก็จะมาเทียบร้อยละการเบิกจ่ายให้นะข้างหน้านะครับ การใช้งานนะครับ ผมก็จะมีวิดีโอนะครับสอนวิธีการใช้งานนะครับ มี 2 คลิปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ส่วนรายละเอียดเราไปดูกันที่คลิปที่ 2 ครับผม สวัสดีครับ